เซลฟี่หลานก่อน <laughs> เชอรี่กำลังดกเลยดูสิคะทุกคน คราวที่แล้วที่ยานามาถ่ายเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนี้เชอรี่เขากำลังออก หน่วยแล้วนะคะเนี่ยดกมากๆเลย นี่ขนาดเจอหิมะนะเนี่ย แล้วก็ลมก็แรงแรง เขาก็ยังติดหน่วยให้นะเนี่ย แล้วดกด้วยนะ
ดูดอกหล่นพื้นเต็มเลย
เนี่ย คุณตาใจดีมากเลย คุณตา พาขับมา ชมสวนอีกรอบ เนี่ย ดกมากเลยค่ะทุกคน เชอรี่ออกหน่วยแล้ว ดอกเขาร่วงหมดแล้วนะคะทุกคน แล้วเขาก็ออก เนี่ย ออกหน่วย เดี๋ยวก็ได้กินหน่วยสุกแล้วค่ะ อากาศที่เนี่ยแปรปรวนมากเลย <laughs> ตอนเช้าฝนตก ช่วงบ่ายแดดออก ตอนนี้ก็ แดดก็หายไปอีกแล้ว <laughs> คุณตานั่งรออยู่ในรถ <laughs> คุณตาใจดีมากเลย พาขับมาชมวิวอีกแล้ว ไหนคะ ไปไหนคะ <laughs>
ถ้าลงไปอะกลัวเลยเนาะ
ตาเอ
คน
Jede Kuh hat eine Nummer im Ohr, siehst du jetzt?
อือหือ
Musst du sagen.
เนี่ย ไปไหน ไปไหนคะ อุ้ยไปไหนคะผม
เดินมามอง
Der Atlas nicht anfassen, manchmal nur stark.
อือหือ ก็มันเป็นไฟฟ้าอันนี้ เนี่ยเชือกเนี่ยคือไฟฟ้าเนี่ย เขาจะล้อมวัวไว้อะวัวก็ไม่กล้าออก โอ้โหเห็นไหมเดินหาคนเลยอ่ะ
เดินมามองคน
อืม สนใจเหรอคะ สนใจใครอ่ะ <laughs> สนใจยายนา คุณตา
Kuh ist alles sauber, hä?
เทศสวิตวันโอ้โห วัวเยอะมากๆเลยตรงเนี้ย คุณตาพาขับรถมาชมวิว อาย โอ้ดูสิวัว มีแต่วัวสีดำเลยแถวนี้ วัวเยอะมากเลยดูสิ
Warte, muss ich ganz mal.
วัวเยอะมากเลย มาดูหลานเขาเซลฟี่กันใหญ่เลย
ได้ไหม
เออสว่าง หนาว หนาว
อาหารหน้ามาทางนี้หน่อยแล้ว
หนาว
หนาวมากเลยใช่ไหม
หนาว
ลงมาประตูก็ไม่ปิดประตูรถอะ เมื่อกี้แดดดีๆอยู่แดดหายไปอีก
เออยืนลงไปข้างล่าง
สวยมากค่ะทุกคนดูสิ
ไหนลองไปยืนสิ ถ่ายให้ตอนยืนนะ มันลงไปมันจะสวย
เดี๋ยวป้าจะหาแฟนฝรั่งให้นะ <laughs>
สวยไหม
ไปทำไง 02นะ
เออ หนึ่งสอง
อาหารมาทางนี้หน่อย ปะ
อืม
คุณตาพามา เนี่ยมาถ่าย คราวที่แล้วมาถ่ายดอกเชอรี่ตรงเนี้ย ตอนนี้ก็เป็นหน่วยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เชอรี่ เป็นหน่วยแล้ว ดอกร่วงหมดแล้วตอนนี้ โอ้ ลูกดกเหมือนกันนะเนี่ยดูสิ อันนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่นะ เจอลูกเห็บด้วย เจอลมด้วย ดกแค่นี้ก็ โอเคแล้ว สวนใหญ่มากเลย เนี่ยหญ้าเขาก็ตัดเรื่อยนะคะทุกคน ดูสิ สวยมากๆเลย นู่นหลานเขาไปนู่นกัน